ขณะเดียวกันนะคะทางกองกำลังผาเมืองยังคงจัดกำลังพลในการทำแนวกันไฟเพื่อปกป้องผืนป่าที่อยู่ในความรับผิดชอบตามแนวชายแดนค่ะเพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าและไฟป่าข้ามแดนในป่าลึกโดยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะทางหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพได้ทำแนวกันไฟในพื้นที่บ้านห้วยเป้าตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 310 ทำแนวกันไฟในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านถ้ำงอบตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการและที่บ้านปางควายตำบลแม่งอนอำเภอฝางค่ะ ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะคะทางหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้ทำแนวกันไฟป่าในป่าชุมชนบ้านผาเดือตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 313 ค่ะทำแนวกันไฟในพื้นที่บ้านทานทองตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อเพลิงป้องกันไฟป่าที่อาจจะลุกลามขยายเป็นวงกว้างหากเกิดไฟป่าในแต่ละพื้นที่ค่ะ